บอชอยมีจริงๆ อย่างพี่ณวัฒน์เขาก็มีจริง เขาก็เลือกจริง คนที่เขาถูกใจถูกต้องไหมคะ
อืม
ซึ่งคนที่ถูกเลือกก็มีอยู่จริงๆ เพราะว่าในการประกวด สี่สิบห้า วันเนี่ย กรรมการแล้วก็พี่ๆ staff ในกองเนี่ยก็จะต้องคอยดูว่าคนนี้เหมาะสมไหม Beauty Body Brain Business ครบละ
อืม
แต่ว่านิสัยในกองเหมาะสมไหม
ถ้านิสัยเขาไม่ดีอย่างนี้ก็ไม่ได้นิสัยไม่กองไม่โอเคแต่เขา performance ดีนะมีหมดเลยอย่างเงี้ย
มันก็อยู่ยากอะค่ะ ถ้าเกิดเราทำงานกับคนเอ่อนิสัยไม่ไม่โอเคแล้วเราทำงานยากอะอันนี้มองในมุมมองของเราเป็นเจ้าของบริษัท
อืม อืม
แล้วเรากำลังจะเลือกลูกน้อง
อืม
เจ็ดสิบเจ็ด คน แล้วเราจะเลือกสิบ
อืม
คนเข้ามาในองค์กรของเรา
อืม
จะเลือก สิบ คนเข้ามาทำงานในตำแหน่งที่เราวางไว้
อืม
เราก็จะต้องเลือกคนที่ทำงานง่าย
ฟ้าพูดแบบนี้นี่พี่เข้าใจเลยนะ
ใช่ไหมคะ
ฟ้ากำลังจะบอกพี่ว่าการประกวดส่วนหนึ่งเรื่องของธุรกิจส่วนหนึ่งสองอย่างนี้ต้อง balance กัน
ใช่ ต้อง balance กัน
แล้วก็ไปด้วยกันแปลว่านี่จะไม่ใช่การประกวดแค่
ใช่ค่ะ
pure ๆขึ้นไปแล้วคุณตัดสิน
อือฮึ ไม่งั้นเขาจะมีเก็บตัว สี่สิบห้า วันทำไม
มันมีการล็อกมงอันนี้จริงหรือเปล่า
ถ้าเป็นของ Miss Grand Thailand ไม่มี
ไม่มี
Miss Grand Thailand ไม่มี สิ่งหนึ่งที่คนที่มงสำหรับฟ้าทุกปี สมมงทุกคน